ท่านคะทีนี้ถ้าถามว่าในมุมของประเทศชาติหรือว่าคนไทยทุกคนผลเสียจากการที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อ้าว
มีอะไรบ้าง
ถ้าสมมุติว่าไปยอมรับ
ค่ะ
ว่าตรงนี้คือทะเลเขมร กัมพูชาเขาก็จะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลโลกเนี่ย เพื่อที่จะให้พิจารณาว่าประเทศไทยยอมรับการตีเส้น ที่ประธานาธิบดีลอนนอนในขณะนั้นเนี่ย ได้ลากเส้นผ่าเกาะกูดครึ่งหนึ่ง เขาก็จะแบ่งเกาะกูดไง ครึ่งหนึ่งเป็นของไทยอีกครึ่งหนึ่งมาเป็นของกัมพูชาเนี่ยมันจะยิ่งจะเสียไปใหญ่ซะโอ้เยอะแยะไปหมด มีแต่เรื่องเสียเรื่องนี้
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากจะทำลายสนธิสัญญา สยามฝรั่งเศสปี 1907 แล้วยังทำลายพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ประกาศ 18 พฤษภาคม
อืม
16 นี่เราทำทุกอย่าง เพื่อจะหาประโยชน์ไม่คำนึงถึงสนธิสัญญาไม่คำนึงถึงพระบรมราชโองการ
อืม
ไม่คำนึงถึงอาณาเขตของประเทศทั้งที่เป็นเขตทางบกและเขตทางทะเล
โอ้โฮเป็นการกระทำที่อาจหาญมากเลยนะคะ
นี่ไง คนเขาจึงต่อต้านไงเพราะเขารู้ไง
ค่ะ
เอานี่ สัมปทานบอกว่าเราจะได้แบ่งกันแบ่งยังไงก็ของไทยเขาก็ให้สัมปทานไปแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่คุณต้องการจะสวมเป็นเอาเสื้อเขมรมาใส่ เอาผ้าขม้าเขมรมาแขวนคอ เพื่อจะเป็นคนเขมรเพื่อจะมาสูบเอาน้ำมันในทะเลไทยก็แค่นั้นไม่มีอะไร
ค่ะท่านค่ะขออนุญาตเรียนถามกลับย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะที่ท่านบอกว่าเราเนี่ยเคยยกสัมปทานตรงนั้นเนี่ยให้กับต่างชาติไปแล้วซึ่งไม่ใช่กัมพูชา
ถูกครับ
ทีเนี้ยพอมีเรื่องของการถกเถียงการแบ่งพื้นที่ใหม่ตรงนี้แล้วสัมปทานตรงนั้นที่เคยยกให้ไปแล้วทำยังไงคะ
คือตอนนี้นี่ยังไม่มีการที่จะไปแบ่งเขตตรงนั้น
ค่ะ
สัมปทานตรงนี้มันเกิน50 ปีแล้ว รัฐบาลก็ต้องทบทวนสัมปทานที่เคยให้กับบริษัทเชฟรอน กับบริษัทของญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ว่ามันเกินเวลาแล้วมันจะเป็นสัมปทานเจ็ดชั่วโคตรไม่ได้
อ
มันจะเป็นสัมืปทานตลอดกาลประวัติศาสตร์จนโลกล่มสลายไม่ได้มันต้องมีอายุสิ
ม ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องทบทวนเรื่องว่ามันหมดอายุแล้วนี่มันสัมปทานกัน30 ปีต่อไปเนี่ยมันต่อครั้งสุดท้ายน่าจะต่อประมาณยุคของพลเอกสุรยุทธ์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยท่านพลเอกสุรยุทธ์แต่จำได้ว่า
อืม
มีการต่ออายุประมาณปี 2550
ค่ะ
ต่ออายุสัมปทานตรงนี้ล่ะแต่จะหมดตอนไหนถ้าหมดปุ๊บก็ต้องมาเป็นเปิดสัมปทานใหม่หรือว่าให้ปตท.
ค่ะ อืม
ก็ไปเจาะแล้วก็ดูดก็มาเป็นของคนไทย
ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
อืม
ส่วน ถ้าจะมีการยกทะเลให้กัมพูชาตอนนี้ เงื่อนไขของการเจรจาเนี่ย ตอนที่นางแพทองธารชินวัตรไปที่เวียงจันทร์ก็ไปเจรจาเรื่องนี้กับ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต เจรจากันที่เวียงจันทร์ แพทองธารก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าจะเร่งรัดในการที่จะเอาทรัพยากรตรงนี้มาใช้เพราะตกลงเจรจาสองฝ่ายทวิภาคีกับกัมพูชาแล้วจะเอาไอ้ตรงนี้มาใช้ไอ้ทรัพยากรแถลงข่าวออกหนังสือพิมพ์ไปทั่วโลก กลับมาประเทศไทย
ค่ะ
คนคัดค้านและตอนที่แถลงข่าวบอกว่ากลับไปในภายใน2 สัปดาห์ จะตั้งคณะกรรมการมันจะมีคณะกรรมการอยู่2คณะกรรมการ
อืม
คณะกรรมการ หนึ่งเรียกว่า JTC
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษก็ Joint Technical Committee
ค่ะ
คือคณะกรรมการว่าด้วยด้านเทคนิค
ค่ะ
เทคนิคก็คือลากเส้นนั่นนะลากเส้นจากหลักเขตที่73นี่จะลากไปยังไง กับคณะกรรมการที่2เรียกว่าคณะกรรมการ JDA Joint
ค่ะ
Development Area คือคณะกรรมการเขตพัฒนาร่วมนี่ก็จะมาทำมาหารับประทานกันเนี่ยจะเจาะน้ำมันจะอะไรพวกนี้ พอมาจะตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
ไม่มีหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศ กรมแผนที่กองทัพเรือกรมแผนที่ทหารกองทัพเรือแล้วก็ตัวแทนจากกระทรวงกลาโหมเข้าไปร่วมเป็นคณะกรรมการ
อืม
เพราะเรื่องนี้นี่มีการเจรจากันตั้งแต่สมัยยุค พลเอก ประวิตร ตอนนั้น รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งพลเอกประวิตรเป็นประธานคณะกรรมการ JTC
ค่ะ
Joint Technical Area ประธาน Joint Technical Committee JTC เจรจากันครั้งแรกครั้งเดียว ไม่มีการเจรจากันอีกเลย
อืม
ผมก็สงสัยผมก็สอบถามว่าทำไมถึงเจรจาครั้งเดียว
ค่ะ
พอมีการเริ่มคุยกัน กัมพูชายกเรื่องเกาะกูดขึ้นมาเจรจา บอกว่าถ้าจะเจรจากันจะต้องรองรับเส้นเขตแดนที่ประธานาธิบดีลอนนอนในปี
อืม
15 ได้ลากจาก เส้นที่ 73 ผ่ากลางเกาะกูด ครึ่งหนึ่งของเกาะกูดเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่ง เป็นของไทยต้องยกเรื่องนี้มาเป็นหนึ่งในหัวข้อเจรจา
อื
ท่านประธานในที่ประชุมฝ่ายไทยก็คือพลเอกประวิตร
ม ค่ะ
ท่านก็เลย ขอยกเลิกการประชุมและก็ไม่มีการประชุมกันอีกตลอดไป
อืม
มันจึงเป็นคำของ แพทองธารที่บอกว่า
ค่ะ
กัมพูชานี่กรุณามากที่เขาขีดเส้นแล้วเว้นเกาะกูดให้เรานี่เขาไปเจรจากันใหม่ตอนสมัยพลเอกประวิตรนี่เขาจะเจรจากันโดยเอาเส้นนี้เลยไทยก็ไม่เจรจา
อา ค่ะ
แต่พอแพทองธารมาเขาจะเว้นเกาะกูดไว้ให้เราไง
ค่ะ ท่านคะนอกเหนือจากเรื่องของทรัพยากรที่อยู่ณบริเวณตรงนั้นที่เราเสียประโยชน์อย่างแน่นอนแล้วค่ะ
นี่ไง
ในพื้นที่ตรงเกาะกูดตรงเนี้ยมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในด้านอื่นๆอีกไหมคะ
คือต้องทบทวนอย่างนี้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นประเทศเดียว
ค่ะ
ที่สามารถรบชนะ กองทัพฝรั่งเศส
อืม
คือเราทำสงครามกับกองทัพฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
กองทัพฝรั่งเศสเปิดสงครามกับประเทศไทยประมาณปี 2482 รบกันทั้งทางบกทางอากาศและก็ทางเรือ เราก็จมเรือฝรั่งเศสเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสได้ จากนี่แหละยุทธภูมิเกาะช้างเกาะกูดนี่แหละ เพราะฉะนั้นไอ้เกาะกูด จึงเป็นเขตยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในภูมิรัฐศาสตร์ตั้งแต่ยุคสมัยที่เรายังเป็นสยามอยู่และเขาก็ยังเป็น อาณานิคมอินโดฝรั่งเศสอยู่
ค่ะ
มาจนถึงปัจจุบัน เกาะกูดและก็บรรดาเกาะทั้งหลายเนี่ย ที่ต่อเนื่องจากเกาะช้างไปเนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเขาเรียกว่าเป็นด่านหน้า เนื่องจากว่าภูมิรัฐศาสตร์ขณะนี้
อื ม
มันเป็นการแย่งชิงอำนาจ ที่จะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ควบคุมมีอำนาจมีอิทธิพลเหนืออาเซียนเนี่ย สองมหาอำนาจที่แย่งกันอยู่ก็คือจีน
ค่ะ ค่ะ
กับ สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
สหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ทางทหารกับไทยต่อเนื่องยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น JUSMAG ตั้งแต่มีซีโต้ มันจะมีการตั้งนาโต้ ที่ดูแลยุโรปนะหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็มาตั้งซีโต้ ที่อาเซียนก็มีไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียอะไรพวกนี้นะเข้าร่วมเพื่อต่อต้าน และต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ทีนี้ซีโต้ก็เลิกไปก็กลายมาเป็น แหลมทองจากแหลมทองก็มาเป็นอาเซียน อาเซียน กำลังต่อสู้กับอิทธิพลการครอบงำ ของ จีนและสหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะนั้นยุทธศาสตร์ที่จะต้องวางเนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ที่จะต้องปกป้องคือ ในทางความมั่นคงของไทยเนี่ยเราไม่ใช่เป็นประเทศที่จะไปลุกรานประเทศอื่น
ค่ะ
แต่เราต้องปกป้องประเทศของเราจากการลุกรานของประเทศอื่นเราทำอย่างนี้ตลอดนะ
อืม
และท่าเรือจีนก็ไปตั้งอยู่ที่เมืองเลียม มันก็ใกล้ๆกับเกาะกูดนั่นนะฉะนั้นเราจะต้องรักษาตรงแนวตรงนี้ไว้ให้ได้ไงครับ
อืม ฉะนั้นก็คือจึงจะกล่าวได้ว่าเกาะกูดมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือเหมือนมีอำนาจในการที่จะถ่วงดุลอำนาจหรือการต่อรอง
เป็นประการด่านหน้าในแนวการปกป้อง
ค่ะกับมหาอำนาจ
อ่าวไทย ครับ
ระดับโลกด้วย
ใช่ครับ
อืมสำคัญมากนะคะท่านขา
ครับ
แหมคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้ความเข้าใจกันตั้งแต่ต้นแล้วก็เรียกว่าแตกประเด็นเห็นความกระจ่างชัดในเรื่องนี้เลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วใครได้ประโยชน์แต่ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายค่ะที่เราหมดเวลาในช่วงนี้กันซะก่อนนะคะแต่ก็อย่างไรก็ดีอย่าลืมค่ะที่จะกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะต้องขอฝากกันไว้เลยค่ะแชร์ออกไปได้เลยนะคะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์มากๆค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ที่นี่ที่รายการแตกประเด็นนะคะและยังสามารถที่จะกดตะกร้าค่ะเพื่อสนับสนุนกับผลิตภัณฑ์ของทางช่องค่ะน้ำก้านตองนะคะจากช่อง 13 สยามไทยค่ะส่วนในวันนี้นะคะใบเฟิร์นต้องขอขอบพระคุณคุณไทกรเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็เล่าให้กระจ่างชัดในเรื่องนี้นะคะแต่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะต้องติดตามค่ะเพราะว่าเดี๋ยวในเทปต่อไปเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกับคุณไทกรกันต่อนะคะสำหรับในวันนี้หมดหน้าที่ของใบเฟิร์นและคุณไทกรแล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ